สาขาเพิ่งเปิดได้อาทิตย์แรกเลยที่วอชิงตัน ก็คือรอเนี่ยค่ะนานมากแบบว่ามากกว่าครึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียว รอบนี้ก็เลยแบบว่าไม่ยอมแพ้ค่ะ มาซ้ำแล้วก็จะมาซื้อใหม่แล้วก็จะมาชิมให้ทุกคนได้ลองชิมว่ามันอร่อยแค่ไหน อืม อร่อยมากทุกคนมีเนื้อองุ่นอยู่ในนี้ด้วย อืมแล้วก็ให้กินแบบเอียง สี่สิบห้า องศา อย่ากวนชา ทุกคนโบบานุ่มมาก มัทฉะ lover แนะนำสำหรับอากาศหนาวๆแบบนี้ได้กินชาชีสอุ่นๆ เลิศ สวัสดีค่ะทุกคนต้อนรับอากาศหนาวกันตอนนี้นะคะ ยังสู้ชีวิตอยู่ก็จะมากินร้านชานมนะคะ ที่ฮิตที่สุดในซีแอตเทิลตอนนี้กันค่ะ ซึ่งร้านนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่เมืองเบลวิลค่ะ ในรัฐวอชิงตัน ได้ข่าวว่าคิวเนี่ย โอ้โห ยาวเหยียดมากๆเลย แล้ววันนี้มุกก็เลยจะพาทุกคนค่ะ มาลองชิมว่ามันอร่อยมากแค่ไหนนะคะ และเดี๋ยวตามโมนะคะ เข้าไปดูกันเลยค่ะ ไปกัน ค่ะทุกคนแล้วก็แบรนด์ Hey Tea นะคะ แบรนด์ชาค่ะที่มีสัญชาติจีนนะคะ ความโดดเด่นตรงที่ว่าตัวชาเขาเนี่ยผสมชีสขึ้นมาเป็นหลัก แล้วก็ยัง confirm อีกด้วยว่าใช้นมแท้แล้วก็น้ำผลไม้แท้ค่ะ โดยที่แบรนด์ Hey Tea นะคะในประเทศจีนเนี่ยเรียกได้ว่าแทบจะเป็นคู่แข่งที่สำคัญของ Starbucks เลยค่ะ เพราะว่าเขาวาง position ของตัวเองไว้เนี่ยเหนือกว่าร้านชาร้านอื่น แต่ก็อาจจะไม่ถึงขนาด Starbucks แต่เขาก็พยายามจะพัฒนาตัวเอง เพื่อให้ได้เทียบเท่ากับ Starbucks เลย แล้วตัวสำหรับ Hey Tea เองนะคะเขาก็ได้คิดค้นตัวชาของเขานะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ค่ะ แล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆ จนตอนนี้นะคะ เป็นชาเกรดพรีเมียมภายใต้ชื่อแบรนด์ Hey Tea นั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะ Hey Tea เนี่ยมีทั้งหมด สี่พันสามร้อย สาขานะคะ ใน สามร้อย เมืองทั่วโลกสำหรับในอเมริกานะคะ ก็มีถึง เก้า สาขาด้วยกันค่ะ และตอนนี้ที่เราอยู่ก็คือสาขาของเมืองเบลวิลนะคะ รัฐวอชิงตันค่ะ แล้วก็จุดเด่นของแบรนด์เขาอีกอย่างหนึ่งนะทาง Hey Tea อะค่ะ เขาก็มีการพัฒนาเมนูใหม่อยู่เรื่อยๆ แทบจะเรียกได้ว่าทุกสัปดาห์กันเลยทีเดียว และก็ทาง Hey Tea นะคะ ร่วมกับการ collab แบรนด์ดังต่างๆ มากมาย ไม่ว่าจะเป็น Fendi นะคะ Fenty หรือว่าการ์ตูนแอนิเมะต่างๆ ถ้าเกิดใครนะคะเป็นสายที่แบบชอบเก็บคอลเลกชัน collab กับแบรนด์เนี่ยก็จะแนะนำเลยค่ะว่าอย่าลืมมาเก็บคอลเลกชัน Hey Tea กันนะคะ แล้วก็จุดเด่นที่เป็นความแตกต่างระหว่าง Hey Tea นะคะ ตอนนี้ Hey Tea เนี่ยจะสังเกตได้ว่าเวลาต่อคิวของเขานะคะ จะมีคิวยาวมากเลยค่ะ บางทีนะคะ เริ่มตั้งแต่ สามสิบ นาทีถึง หนึ่ง ชั่วโมง แล้วก็เคยมีที่บางสาขาเนี่ยต้องต่อคิวรอถึง หก ชั่วโมงด้วยกันเลยค่ะ โมเนี่ยเคยมากินที่นี่ครั้งหนึ่งแล้วค่ะ ตอนนั้นน่ะก็คือสาขาเพิ่งเปิดได้อาทิตย์แรกเลยที่วอชิงตัน ก็คือรอเนี่ยค่ะนานมากแบบว่ามากกว่าครึ่งชั่วโมงกันเลยทีเดียว รอบนี้ก็เลยแบบว่าไม่ยอมแพ้ค่ะ มาซ้ำแล้วก็จะมาซื้อใหม่แล้วก็จะมาชิมให้ทุกคนได้ลองชิมว่ามันอร่อยแค่ไหน น้ำตาลน้ำตาลปกติหมดเลย โอเค อ่า everything regular นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ทำการจ่ายตังค์แล้วค่ะ แล้วก็เนื่องจากว่าที่อเมริกานะคะ จะเป็นธรรมเนียมที่เราจะให้ทิปกับพนักงานเสิร์ฟต่างๆนะคะ ได้มาแล้ว นี่ค่ะ ซื้อเสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราก็รอคิวนะคะ คิวเราคิวที่ หกศูนย์สองสามแปด ค่ะ ว่าตอนนี้กำลัง prepare อยู่หรือว่า pick up ได้เลยนะคะ เราก็มารอคิวอยู่ นี่มันขึ้นเลขแล้วว่ากำลัง preparing นะคะ เอาละค่ะทุกคนตอนนี้นะคะโมก็ได้รับชามาเรียบร้อยแล้วค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะ เราจะสั่งชาทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะคะ เป็นชายอดนิยมแต่ละอันที่ทางพนักงานเนี่ยเขาแนะนำเรามา สอง ตัวนี้ก็คือชาร้อนนะคะ ส่วน สอง ตัวนี้จะเป็นแบบไอซ์แบบเย็น ตัวแรกก็จะเป็นมัทฉะเซนค่ะ จะเป็นชาเขียวร้อนธรรมดา ส่วนตัวนี้จะเป็นมัทฉะชีสกรีนก็คือเป็น pure tea นะคะ เป็นชาใส แล้วก็มี on top ด้วยมัทฉะชีสค่ะนี่ top ด้วยมัทฉะชีสเดี๋ยวเราจะเทแล้วก็เอาไปผสมคนกันเอง ตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่ง signature ของเขาก็คือ Supreme Brown Sugar Boba Milk นะคะ Milk Tea ที่เราเลือกมาแล้วก็มี on top ด้วยตัวครีมชีสแล้วเขาก็มีพ่นไฟให้นิดหน่อย อีกอันนึงจะเป็นชาผลไม้ค่ะที่เป็นหนึ่งตัวฮิตก็คือ Cheese Crisp Grape Boom แล้วก็ on top ด้วยชีสเหมือนกันเราจะมาเริ่มกันเลยนะคะ เอาเอาที่เจาะง่ายๆก่อนนะแล้วก็วิธีกินชานะคะ เขาแนะนำบอกว่าให้เอียงประมาณ สี่สิบห้า องศาเวลากินชาชีสแล้วก็พยายามว่าอย่ากวน แล้วก็ที่สำคัญคือตัวนี้ใช้น้ำผลไม้แท้ๆเลย ไม่มีส่วนผสมของการสังเคราะห์เลย อันนี้ก็คือ signature ของเขาอืมอร่อยมากทุกคน มีเนื้อองุ่นอยู่ในนี้ด้วย อือหือเหมือนให้ผลไม้แท้ๆเป็นชิ้นนะคะ แล้วก็พอกินกับตัวชีสอะเข้ากันแบบลงตัวมากเลย ไม่เลี่ยนไม่หวาน ก็คือกำลังดีเรียกได้ว่ากลมกล่อมมาก ใครที่ชอบกินชารสผลไม้ แนะนำอันนี้เลยนะคะ Cheese Crisp Grape Boom อ่า นี่เป็นตัวชาผลไม้ ต่อไปตัวที่สองนะคะ ใครเป็นสายชานมไข่มุก แนะนำตัวนี้เลย อืม แล้วก็ให้กินแบบเอียง สี่สิบห้า องศา อย่ากวนชา ทุกคนโบบานุ่มมาก อร่อยมาก รสชาติไม่แบบว่าไม่หวานเกินไปกำลังดี แล้วก็ตัวนี้ก็คือสามารถเลือกระดับความหวานได้นะคะ โมเลือกหวานประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อร่อยมากนี่ไข่มุกแบบว่าเม็ดใหญ่มากแน่นๆเลย กินกับชีสก็คือเพลินมากๆ โอเคค่ะ ต่อไปเป็นชาร้อนนะคะ ที่นี่สามารถเลือกระดับความร้อนได้เหมือนกัน จะมีร้อนเหมือนแบบ hot เลยก็คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ warm ก็คือเป็นแบบอุ่นระดับความร้อนอยู่ที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้โมก็เลือกแบบ hot มาเลย เพราะว่าอากาศตอนนี้หนาวมาก อุ๊ย อันนี้กินง่ายมาก แค่แบบว่านี่ตอนนี้เขาปิดงี้แล้วเราก็บิดเปิดแค่นี้ นี่ เออ เหมาะมาก แล้วเราก็ นี่ อร่อยมาก ใครชอบมัทฉะข้นๆแบบโมนะคะ แนะนำเป็นมัทฉะ lover อืม นุ่มมาก แล้วก็แบบมีแบบว่าความหอมของตัวมัทฉะ แล้วก็แบบได้ความละมุนของตัวชีสที่เอามาผสมกันดีมากๆ ไม่เข้มข้นจนเกินไป แล้วก็ไม่หวานด้วยตัวนี้ เพราะโมสั่งแบบว่าเหมือนหวาน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ มัทฉะ lover แนะนำสำหรับอากาศหนาวๆแบบนี้ได้กินชาชีสอุ่นๆ เลิศ ต่อไปตัวนี้ค่ะ signature อีกอันนึง เป็น Pure Tea นะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นชาเนี่ย เป็นชาแท้ๆล้วนๆเลย ไม่มีการสังเคราะห์เจือปนชาอย่างอื่นเลย ก็คือจะเป็นชาเกรดพรีเมียมวัตถุดิบแบบว่าแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี้ แล้วก็อันนี้ก็คือท็อปปิ้งที่เขาจะให้เราเนี่ยใส่เข้าไปเอง จะเป็นตัวครีมชีสนะคะ เป็น เป็นชีสมัทฉะ มัทฉะชีส อ่า ก็เทผสมกันลงไป อืม เยอะมาก ให้ชีสเยอะมากทุกคน เรียกได้ว่าคุ้มค่าคุ้มราคา ชีสหนึบมาก แน่นมาก เราก็จะมาชิมกัน ชิมชาใสๆก่อนแบบไม่กวนก่อนแล้วกัน อืม กินแบบว่าชาอย่างเดียวก็อร่อยแบบอร่อยมากๆ ชาเขียวแท้ๆ แบบไม่ผสมนมก็อร่อยไปอีกแบบนะ อันนี้เรากินแบบกวนชีสเข้าไปเลย อืม อร่อยมากทุกคน คือสองตัวนี้มันจะแตกต่างกัน เพราะตัวนี้มันจะมีความนมแล้วก็ความชีสอยู่ในตัวด้วย มันจะเลยเหมือนแบบเป็น creamy creamy แต่อันเนี้ยพอเป็นชาใสที่มันผสมชีสขึ้นมาเนี่ย มันก็เลยจะมีความรสชาติเหมือนแบบเราเหมือนกินชาอูหลงชาอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าเราจะได้กลิ่นของชีสแล้วก็ได้ความละมุนเหมือนแบบว่าเป็นฟองๆของชีสอยู่ คือสั่งเป็นชาเขียวเหมือนกัน แต่ว่าเกิดสั่งชาคนละแบบเนี่ย รสชาติก็ออกมาไม่เหมือนกันเลย เรียกได้ว่าดีมากๆเลยค่ะ อืม ใครที่ไม่ชอบกินชีสอะไรอย่างเงี้ย โมก็ยังแนะนำให้มากินร้านนี้นะคะ เพราะว่าส่วนตัวโมก็ไม่ได้ชอบกินชีสมากขนาด ไม่ได้เป็นชีส lover แต่ว่าเป็นชา lover ก็รู้สึกว่า เอ้ย พอชากับชีสเนี่ยมันมาผสมกันก็ไม่น่าเชื่อว่ามันจะลงตัวได้ขนาดนี้ อร่อยทุกตัวเลย สมกับที่พนักงานเขาแนะนำ โอเคค่ะสำหรับใครที่สนใจนะคะ ถ้าจะให้แนะนำเริ่มจากชาผลไม้นะคะ ที่โมแนะนำก็จะเป็นตัวที่เรากินกันก็คือเป็นชาองุ่น แต่นอกจากองุ่นเนี่ยเขาจะยังมีผลไม้ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะม่วง มะพร้าว มัลเบอรี่ สตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็การันตีได้ว่าใช้น้ำผลไม้แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์รวมถึงมีเนื้อผลไม้อยู่ในชาด้วย ต่อไปก็จะเป็นเวอร์ชัน milk tea นะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ Supreme Brown Sugar ที่เป็นท็อปปิ้งกับครีมชีสขึ้นมา หรือว่าจะเป็น milk tea boba ธรรมดาก็ยังมี แล้วก็เป็น brown sugar ที่ไม่มีตัวครีมชีสด้วย แล้วก็อันนี้นะคะตัวใหม่ล่าสุดนะคะของเพิ่งออกของสาขาเบลวิลค่ะ จะเป็นตัวส่วนผสมที่เป็นมัทฉะเป็นหลักก็จะมีมัทฉะเซน มัทฉะจัสมินนะคะชีสมัทฉะมัทฉะ boba นะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ทั้งแบบร้อนแบบเย็นในทุกๆชาเลยค่ะถ้าเป็นชาออร์แกนิกของเขานะคะ เป็นชาใสก็จะมีตัว Pure Tea ค่ะ อย่างที่เราเลือกก็คือชีสมัทฉะ green นะคะ หรือว่าจะเป็นชีส milk tea ก็ได้เป็นตัวชาอูหลง หรือว่าเป็นชีส green tea ที่เป็นตัว original ของเขา แล้วก็จะมี Pure Regal Green นะคะ ก็จะเป็นชาเขียวเหมือนกัน เลือกได้ว่าสามารถเลือกความหวานก็ได้เลือกระดับใส่น้ำแข็งว่าจะเอา regular ice less ice ก็ได้นะคะ แล้วก็สามารถเลือกได้ว่าจะเอาชาผลไม้ชานมชาเขียวชาร้อน มาร้านเดียวก็สามารถมา enjoy กับเพื่อนเลือกกินได้ตามใจชอบแบบที่ทุกคนต้องการกันเลย และสำหรับใครนะคะที่ไม่อยากมานั่งรอยืนรอหนาวๆแบบโมนะคะ ก็แนะนำเลยค่ะโหลดแอปพลิเคชัน Hey Tea นะคะ ตอนนี้เขามีแอปพลิเคชันแล้วค่ะ ให้สั่งออเดอร์ออนไลน์ได้นะคะ แล้วเมื่อสั่งออเดอร์เสร็จเนี่ยเราก็สามารถเข้าไป pick up ในร้านได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าง่ายสบายสุดๆไปเลย และสำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณแม่โขงเอเชียนมาร์เก็ตค่ะ ผู้สนับสนุนหลักของเรานะคะ ที่ทำให้เราได้มากินร้านอร่อยๆแบบนี้นะคะ แล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่ใครมีร้านแนะนำนะคะ หรือว่ามีอะไรอร่อยๆ อยากให้โมไปกินในรัฐวอชิงตันเนี่ยคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ ส่วนวันนี้นะคะโมขอตัวไปกินชานมที่เหลือก่อนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กันด้วยนะคะ ตรงนี้นะ บ๊ายบาย